สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านโดดนะครับ เส้น ข้างหน้าเราก็ตรงไปก็คือโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เราจะกำลังจะเข้าสู่หมู่บ้านโดด เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูนะครับ เส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ ไปบ้านโดด ไปบ้านหนองกกยูงนะครับ บ้านหนองกกยูงนี่ก็มี เอฟ ซี ผมนะ เคยเม้นมาในในเพจนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ เส้นทางระหว่างหมู่บ้านด้วยกันนะครับ นี่คือบ้านโดดเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ เวลาจัดงานประจำปีทีนี่โอ้มีหมอลำหลายคณะนะครับ นี่คือบ้านโดดนะครับ ถ้าถามผมก็เป็นอีกเช่นเคยที่ผมเคยมาก็คือเคยมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรื่องของการมาเที่ยวงานนะครับ มาเที่ยวงานวัดนี่แหละครับ เที่ยวงานหนังกลางแปลงเงี้ยมาดูหนังมาดูหมอลำนะครับ สมัยก่อนเนาะถ้าเคยมานะ นะครับ มีการทำถนนใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เป็นสี่แยกบ้านโดดนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปบ้านหนองกองนะครับบ้าน หนองงอกบ้านสกหินนะครับสี่แยกสกหินถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปบ้านหนองกยูงถ้าตรงไปก็โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ วัดไตรสามัคคีด้วยนะครับถ้าตรงไปเมื่อกี้นะครับ อ่านี่นะครับหมู่บ้าน เป็นโนนๆนะ แต่มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆหลังโตๆนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ เป็นบ้านทรงเก่านะครับก็มีนะครับแต่ก็บ้านหลังใหญ่นะครับ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้สมัยโบราณนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่เป็นบ้านไม้นะครับ เรามาทางโซนทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับนี่ปั่นหญ้าอีกแล้วคุณตาแข็งแรงนะครับคุณแก่ต่างจังหวัดดูนะครับ โอ้เหมือนตุรฟองเลยเพราะว่าปั่นขึ้นเนินนะครับ
อืม
นี่คือ เส้นทางสวยนะครับตรงนี้จะมีความคดโค้งนะครับแล้วก็งามนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับมา ชมนะครับแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ที่อยู่แถวนี้ด้วยนะครับมีต้นตาลด้วยครับ ขวามือเรานะครับ
ห้าต้น
หกต้นนะครับ
อืม
หกต้นนะครับนี่เป็นคนโบราณมักจะปลูกตาลไว้กินนะ
ต้น อืม
ปลูกไว้เป็นคันคันแดนคันอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือบ้านหนองกกยูงนะครับ ระยะทางสั้นๆนะครับแต่ว่า ความงดงามนะครับก็ฟิล ภาคเหนือนะครับเห็นน้องเคยบอกว่ามันมีทางคดโค้งตรงนี้สวยดีนะครับ แต่ว่าต้องต้องเลยบ้านหนองกกยูงไปนะครับ จะเป็นทางโค้ง เนี่ยครับโค้งนะครับตรงนู้นนะครับ เลยไปทางทาง ทางขวานะครับแต่เราจะตรงไปนะ นี่บ้านหนองกกยูงโอ้ซุ้มประตูสวยมากครับ ซุ้มใหญ่เลย เรา ถ้าเลี้ยวขวาไปบ้านหนองบัวนะ หนองว่านะครับแต่ถ้าตรงไปจะไปไหนเอ่ยก็ไม่แน่ใจเราจะตรงไปนะครับ บ้านชมพูทองบ้านหนองว่านู่นแหละทางโค้งอยู่ตรงนั้นสวยนะครับแต่ว่าเราจะตรงเข้าหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้เราเคยมาถ่ายทำหนังกลางแปลงไงขวามือเรา ทองแท้ภาพยนตร์เคยมาฉายที่นี่ เราจะไปถึงไหนนะครับตรงไปทางนี้นะครับ บ้านหนองกกยูงแต่สมัยเรียนก็มีเพื่อนอยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่าไม่รู้จะจำกันได้หรือเปล่า นะครับ มีเพื่อนหลายคนอยู่โซนนี้แหละนะครับ ห่างหายกันไปก็คงจะสัญญาณคงจะลืมกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตรงไปจะจะรู้เมืองจันทร์ไหมนะครับ หรือว่า เราต้องไปบ้านหนองว่านุ่น โอ้มีตลาด ชุมชนเล็กๆนะครับตรงนี้ ขายหมู เมืองจันทร์สองกิโลบ้านหนองกกยูง อำเภอเมืองจันทร์
หนูก็ไปทาง
ฮะ
อืม
วัดวัดหนองกกยูงวัดวัด
บอก
นี่ลงเมืองจันทร์ไปทางนี้เออ อ่ะเราตรงไปนะครับ หมู่บ้านก็ไม่เคยเข้ามาถึงขนาดนี้นะครับเคยมาแต่ ต้นต้นหมู่บ้านนะครับ
อืมมีแต่หลังใหญ่
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเหมือนกันหมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านเก่าแก่เหมือนกันนะนี่ โอ้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ
โอ้ทรงไทย
นี่ทรงไทยก็มีอันนี้รุ่นใหม่ นี่ทรงไม้โบราณนี่ซ้ายมือนี่
อืม
อ่ะไม่รู้ว่าจะถนนจะดีหรือเปล่าตรงนู้นถนนหลักอันนี้ถนนรองนะครับ สองกิโลตรงนี้ถึงเมืองจันทร์นะครับอีกหนึ่งบรรยากาศ บ้านโดดบ้านหนองกกยูง สำหรับ การเดินทางในวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
บ่าวบ้านโนนส่งข่าวมาคิดฮอดเด้อสาวนิดบ้านโดดเฮ็ดงานหนักบ่ลาดพอส่งข้อความตาลอฝนตกก็คิดฮอดเจ้ากลางทุ่งนาคิดฮอดอยู่ฮอดมือเฮ็ดบุญบ้านเจ้าขอให้นิดว่าลืมบ่าวเด้อ อายคิดฮอดสาวนิดบ้านโดดอายส่งข่าวฮอดเธอเด้อ วันที่เหงา ก็คิดฮอดเธอ สาวนิดเอ๋ยอย่าลืมบ่าวบ้านนี้ เสียงใจอายดังตรงออกบ่าวบ้านโนนคิดฮอดเธอ กลางหมู่บ้านมาคอยเจอ สาวนิดเด้อคือฮักแท้ ลมหนาวพัดพอคิดฮอดเจ้า นึกถึงวันที่อยู่เคียง ยังจดจำลำน้ำแวว ส่งข่าวนิดว่ายังเฝ้า อายคิดฮอดสาวนิดบ้านโดดอายส่งข่าวฮอดเธอเด้อ วันที่เหงา ก็คิดฮอดเธอ สาวนิดเอ๋ยอย่าลืมบ่าวบ้านนี้ เสียงใจอายดังต้องออกบ่าวบ้านโนนคิดฮอดเธอ กลางหมู่บ้านมาคอยเจอ สาวนิดเด้อคือฮักแท้ ลม